สวัสดีครับ ทุกคน เจอกับPHAN channel อีกครับผม มื้อนี้มาแก้มือใหม่ ออมสินบอกว่าไปเจอเห็ดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขาซื้อมาให้ดูนะครับ ดอกกำลังงามเลยทุกคน เห็ดยูคาครับผม ไปครับ ไปดูครับ
เหมือนฝูงอพยพอะ <laughs> อพยพออกจากประเทศอะ
ตายเมืองก่อน มาดูหน่อยสิ ไม่รู้จักเนาะ
เยอะ
อันนี้เห็ดอะไรเนี่ย
เฮ้ย ท้องมันสีขาว
ไม่รู้ นู่น
ปักใส่ไว้ ใส่เห็ด ใส่ปักไว้ โอ้ นี่บ่ พ่อมาดูนี่
ทุกคน ทุกคนได้เห็ดไส้แม่นครับ นี่ผมได้เห็ดไส้เดือนนำเด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เห็ดไส้เดือนพันธุ์ฮู้จักชนิดอยู่นะครับ อันนี้กินได้เด้อครับ เอาไปผัดก็ได้ทุกคน รสชาติหวาน คล้ายๆเห็ดฟางนะครับ นี่ต้นออมสิน โอ้ กำลังตูมเลยนะครับ ดูอย่าให้มันสั่นเด้อ ภาพเด้อ อย่า
พี่กำลังแทงอยู่เนี่ย
มันแห้งแล้ว
จะเหยียบไปเหยียบมาเนาะ
มาสิเนาะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างนี้อ่ะ
โอ้ ทำไมตาไม่เห็นน่ะ ตาเหยียบแหลกไปแล้วเนี่ย
เนี่ย ก้านเนี่ย มันเนี่ย
นี่ไงดอก
เก็บทุกดอก
เก็บดอก
เก็บทุกดอก
ใช่ไหมนี่
ใช่
ว้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เห็ดไส้เดือน เห็ดไส้เดือน เห็ดไส้เดือนพี่น้อง
น้อง
ดอกหน้าตาเหมือนไอติมเลย โอ้ย หยิบพับ หยิบพับ
อ้าว
นู่นเตะหงายท้องหงายไส้ นี่
อันนี้ตอนเป็นก้อน
โอ้ นั่นกำลังเกิด ดอกตุ้มๆ ไอติม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย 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 จังไดเนาะ คนเก็บเห็ดต้องมาเข้าท่าแท้บัดนี้
โอ้ แม่เขาได้ครึ่งถุงแล้วมั้ง
แม่เหรอ
ยาย
โอ้ ยายเหล็กอยู่ข้างในนะครับ
ไอติม ไอติมที่เหยียบๆ
ไอติมดูดี
ไอติมเหยียบเห็ดเด้อ
เด็กน้อยเดี๋ยวเขาป่าจังมันคือคืนครับ เขาเรียกเห็ดตะปูนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่เขาเอิ้นเห็ดอิหยังก็บ่จักนะครับไอ้ที่นี่มันสิลูกใหญ่มากนะครับ มันสิใหญ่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 เกือบท้องปั่นเขาเลยนะครับ
เอาไปใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุงสิ
โอ้อันนี้กินไม่ได้ลูก
เหรอ
ครับ ให้เขาเกิดใหม่
เหรอ มันใช่เหรอ
ใช่อันนี้เห็ดอันนั้น
เฮ้ยมัน
เห็ดไส้เดือน
กลมจังเลย
เห็ดไส้เดือนตกคุกอยู่ เหมือนไอติมเลยอ่ะ
เดี๋ยวติมจะกินโชว์
โอ้ยแผนกรอ
ไม่ต้องห่วงพี่หรอก
โอ้ย
เออนั้นก็แยกย้าย
น่าจริงๆเลยไม่ต้องห่วงพี่
น้อยอ่ะ
เห็ดตายเบื่อ
อีตาเบื่อ
ตายเบื่อตายเบื่อ
ตาเบื่อตาเบื่อ
เจออีกแล้วเหรอ
โอ้เจอเหรอ
นี่เราก็เจอเหมือนกัน
เป็นแพจริงๆนะ
เฮ้ยอันนั้นตายแล้วกินไม่ได้แล้ว จริงๆนะไอติม
กินได้
มันกินไม่ได้ ไม่ได้
มือแห้งปุ่มอยู่
เราก็เจอเหมือนกัน
ใช่นี่แหละลูกเห็ดไส้เดือน
เห็นไหม
นี่แหละแกงผัดแซ่บข้างละนี่
ทุกคนเจออีกแล้วทุกคน
เดินทำรอบนั้นก็ได้
เจอแบบนี้นะพี่
นี่เหรอ
แบบนี้เลย
เมื่อกี้เก็บอะไรมาวะ
มึงเก็บอะไรมา แบบนั้นแหละเลย เอออันนั้นไม่น่าได้แล้ววะพี่ <laughs> ตากล้องอยู่นี่เจ้าของช่องอยู่นู่น
ว้าวอันนี้เห็ดขม
ผม
เอา
นี่เห็ดขมอยู่กันนะ
โอ้
เอาไทยน้อย
อ๋อโอ้ถ่ายหน่อยโอ้โห
เอาถ่าย
เอาถ่ายหน่อย
มองกล้อง
ป้าดทำไมมีดาราครับ
มองมาทางนี้หน่อย
นี่กล้องอยู่กันนะ
ยิ้ม
เอาถ่ายหน่อยเดี๋ยวจะตัดเอาเดี๋ยวเนาะ
พ่อ
เฮ้ยดอกใหญ่เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปลูก
ถ่ายให้แม่
โอ้มันมีแต่โคนขามันว่ะ
อ่า นะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยรอยโคนขามันเพียบเลย
เข้าเลย
พอดีเลย ถุงเห็ดไปแล้วขโมย
มันกลมกลืนกับธรรมชาติมากเนาะ
มันยาวจริงๆนะ
ลักษณะดอกนี่นะครับเหมือนผึ้งเหมือนรังผึ้งนะลูกนะ
เอ๊ะโอ้โหสองดอก
เฮ้ยสองดอกว่ะ
เออ เฮ้ยเดินผ่านกันได้ยังไงเนี่ยพวกเธอเนี่ย
เออนี่สองดอกลูก
เอา แบถุงมา
เออโอ้ย
ถือถุงดีๆ ถือถุงดีๆ
คนเก็บเห็ดดี เออนั่นน่ะ
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
อ๋อสองแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้ตอนน้อยนะครับ พอตอนโตขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้อันนี้โตแห้งแล้วนี่ มันจะมีเห็นไหมสปอร์มันนะฮะ
อืม
สามสี่ดอก อันนี้บานแฉ่งเลยนะครับนี่หนึ่ง
หนึ่ง
มันก็จะจัง
ออมสินใช่เบาเลยนะครับ เนี่ย
กินได้ครับ
อันนี้ไข่มันเลยนี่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 
กินได้เลยนะครับ
กินได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเช็ดก่อนมันเป็นไข่ก็ยังเห็ดละโงกเด้อทุกคน เป็นไข่เลย โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยดอกนี่
เฮ้ยดูมันอ่อนแอเงี้ย
อ่อนแอ
อ๋อแบบเนี้ยเหรอ
อันนั้นแหละไข่มันใช่ไหม
ไม่ทราบ
ใช่
แต่ตรงนี้เต็มเลย
ใช่ มีใช่ไข่เห็ดไส้เดือนนะครับเนี่ยครับ
วันนี้หมาน
สุดยอดเลยนะ
อุ้ยข้างหลังหนูมี
ใช่ไหม
หนูกินได้ไหม
ได้ครับใส่ถุงก่อนครับลูกใส่ถุงนะลูกเด้อ
ใส่จะก่อนครับ
ทุกคน เป็นไข่เด้อ เป็นไข่อีหลีเด้
เฮ้ยอะ
เออเป็นไข่อีหลีเด้อ
คนถือถุงเปิดถุงเร็ว ไป
นอนไปเนอะอ่ะ
อืม
อีกแล้ว สอง สองเลยเหรอ
ไข่สอง ว้าวเป็นเบ้าสวยว่ะ
กูโดน
ดอกมันบาง
ไม้ค่ะบอก
ว้าว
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 ถุง แบกถุงคนถือถุง แบกถุง
แต่ดอกนี้แก่
ได้แล้ว
นี่
เออ
เออ
ได้ไหม
ค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินนะ
ดอกน้อยๆ
โอ้ดอกเห็ดออมสินเนี่ยดอกน้อยยังสี่ก็ยังเห็นอยู่บ่ลูก ครับ
ตำรวจไง
ครับอ๋อนี่ถ้าตำรวจสวัสดีครับเหรออ๋อตำรวจสวัสดีครับแบบนี้อ๋อ
เฮ้ยหนูอยากไปเก็บจ้า หนูคิดว่า
พนักงานเก็บเห็ด
รวมๆกันแล้วก็จะได้ประมาณนี้
โอ้หลายเติบอยู่เด้อครับทุกคนครับ ผลงานเน่ามือนี่ด้วยนี่ โอ้ โอ้ลายกาดจะได้ออมสินลายกาดจะลายกาด อันนี้เขาเรียกเห็ดไส้เดือนเด้อเห็ดไส้เดือนนี่จะรสชาติหวาน
ตำรวจมาตาเป็นหมอ
ตาไม่ได้เป็นหมอหรอกไอติมติเป็นหมอติ
ไม่ได้เป็นหมอไอติมเป็นตำรวจ
โอเคครับ
ตา ตาเให้ขับรถ
โอ้โห
ตำรวจนะ
อ้าวตำรวจแหละ โอ้ยระวังล้ม ว้าวสวยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่หนูถือให้พี่เอง ไม่เป็นไร
ต้องถือหรอกเดี๋ยวมันเละ
ถุงอยู่กับน้ำกระปุก หาเห็ดครับผม แต่พ่อสงสัยฝั่งนู้นอ่ะ พ่อเดินข้ามไปดูหน่อยเนาะ ไม่ต้องลูก เดี๋ยวตาเดินกลับมาหาเด้อลูกเด้อ เพิ่นเอาลวดล้อมไว้ คือว่าเพิ่นเลี้ยงควายนำนะครับ บ่แม่นอิหยังเด้ นี่เห็ดไส้เดือน แต่ว่าอันนี้ฮอยกินไปแล้วนะครับ โอ้ หลายดอกอยู่ทุกคน ตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ก็มีนะครับ เห็ดพวกนี้นี่ ถ้าเกิดว่าออกบานมาแล้วนะครับ บานมาแล้วเหี่ยวทันทีนะครับ มันบ่ทนแดดนะครับ โอ้ มื้อนี้ออมสินได้เห็ดหลายอยู่เว้ย โอ้ ได้เป็นถุงใหญ่เติบอยู่เด้อทุกคนเด้อ ได้ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด คักขนาดเด้อ อะไร เดี๋ยวจะเปิดให้ออมสินดูสักหน่อยที ใหญ่เติบอยู่ว่ะ เห็ดเผิ้งมันขา ดอกเนาะ นี่แหละเห็ดที่พันชอบครับผม เห็ดไส้เดือนเด้อทุกคนเด้อ ดอกนี่ตูมๆ เลยครับ เออ ดอกเล็กๆ ถ้ามันเหี่ยวก็ไม่ต้องเอาไปนะลูก แต่ถ้าเกิดเฮ็ดน้ำพริกก็สิแซ่บอยู่เด้ครับ ไปย่างไป ตัวใหญ่แฮงเลยครับ เห็นจังซี่ใหญ่เกือบเท่าผมเลย
ได้เท่าไหร่เอ่ย รองเท้าก่อน ไม่มี ไอติมมันจับได้หลายรอบ ไม่ตาย เดินด้วย
แลงแน่จักหน่อยแล้วนะครับ ท่านก็เข้ากัมพูชาคือเก่านะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็งอนแงนงอนแงนอยู่นะครับ จะสิเอาจังใดนะครับ ชายแดน บ้านพันกะอยู่สระแก้วนะครับ ติดชายแดนนะครับ ถือว่าติดนะครับ จังหวัดสระแก้วนี่ติดชายแดนนะครับ เป็นไงกัปตัน ฮ้อนคักปานนั้นบ่อยู่นี่ บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ่งคือจั่งพันล่ะ อันนี้ก็เห็ดเผิ่ง แต่ว่ามันเป็น เขาเอิ้นกันเห็ดยูคา อันนี้มันสิขม แต่อันนี้มันสิบ่ขม อันนี้เห็ดเผิ่งคามครับนี่ อยู่ใต้ดอกมันนะครับ ใต้ดอกมันจะเป็นสีเหลืองส้มชัดเจนนะครับ แต่ก็เป็นแบบรังผึ้งคือกัน คล้ายกัน ดอกใหญ่ก็สิใหญ่บานออกจั่งซี้แหละครับ อันนี้บ่ขมครับ แต่อันนี้ขมเด้อพี่น้อง น้ำวางมันมาน้ำเก็บใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้นะครับ เก็บไว้ทำอาหารนะครับ แล้วคลิปนี้สิกสิลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้PHAN channel นะครับผม ช่องน้อยๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม